ขอนอบน้อมสมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมพระธรรม ที่พระศาสดาตรัสไว้ดีแล้ว ขอนอบน้อมพระสงฆ์สาวก ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ตามรอยพระบาท พระศาสดา พระไตรปิฎกไทย ฉบับมหาจุฬา เล่มที่ สิบแปด หน้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กัมมนิโรธสูตร ว่าด้วย กรรมและความดับกรรม พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงกรรมใหม่และกรรมเก่า ความดับกรรม และปฏิปทา ที่ให้ถึงความดับกรรม เธอทั้งหลายจงฟัง จงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว กรรมเก่าเป็นอย่างไร คือ จักขุ ตา บัณฑิตพึงเห็นว่าเป็นกรรมเก่า ถูกปัจจัยปรุงแต่ง สำเร็จด้วยเจตนา เป็นที่ตั้งแห่งเวทนา ละถึง ชิวหา ลิ้น บัณฑิตพึงเห็นว่าเป็นกรรมเก่า ถูกปัจจัยปรุงแต่ง สำเร็จด้วยเจตนา เป็นที่ตั้งแห่งเวทนา ละถึง มโน ใจ บัณฑิตพึงเห็นว่าเป็นกรรมเก่า ถูกปัจจัยปรุงแต่ง สำเร็จด้วยเจตนา เป็นที่ตั้งแห่งเวทนา นี้เราเรียกว่า กรรมเก่า กรรมใหม่เป็นอย่างไร คือ กรรมที่บุคคลทำด้วยกาย วาจา ใจ นี้เราเรียกว่า กรรมใหม่ ความดับกรรมเป็นอย่างไร คือ นิโรธที่ถูกต้องวิมุตติ เพราะดับกายกรรม วจีกรรม และมโนกรรมได้ นี้เราเรียกว่า ความดับกรรม ปฏิปทาที่ให้ถึงความดับกรรม อะไรบ้าง คือ อริยมรรคมีองค์แปด ได้แก่ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ เห็นชอบ สอง สัมมาสังกัปปะ ดำริชอบ สาม สัมมาวาจา เจรจาชอบ สี่ สัมมากัมมันตะ กระทำชอบ ห้า สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพชอบ หก สัมมาวายามะ พยายามชอบ เจ็ด สัมมาสติ ระลึกชอบ แปด สัมมาสมาธิ ตั้งจิตมั่นชอบ นี้เราเรียกว่า ปฏิปทาที่ให้ถึงความดับกรรม กรรมเก่าเราได้แสดงแล้ว กรรมใหม่เราได้แสดงแล้ว ความดับกรรมเราได้แสดงแล้ว และปฏิปทาที่ให้ถึงความดับกรรม เราได้แสดงแล้ว ด้วยประการฉะนี้ ภิกษุทั้งหลาย กิจใดที่ศาสดา ผู้แสวงหาประโยชน์เกื้อกูล ผู้อนุเคราะห์ พึงอาศัยความอนุเคราะห์ กระทำแก่สาวกทั้งหลาย กิจนั้น เราก็ได้กระทำแล้วแก่เธอทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย นั่นโคนไม้ นั่นเรือนว่าง เธอทั้งหลายจงเพ่งพินิจ อย่าประมาท อย่าได้มีความร้อนใจในภายหลัง นี้คือคำพร่ำสอนสำหรับเธอทั้งหลายของเรา